สวัสดีครับ มารีวิวให้นะครับ มารีวิวให้นะครับ มาทดลองกันนะครับ เพลี้ยแป้งนะครับ มดบานเลย ไม่รู้พี่น้องเห็นไหมครับ เพลี้ยแป้งนะครับ นะครับ เกาะพืชกระท่อมนะครับ เดี๋ยวลองฉีดดู นะครับ มดยังตายอะครับ มดนิ่งเลย เพลี้ยแป้งนะครับ น่าจะถึงข้างในเนื้อนะครับ นี่นะครับ นะครับ เหลืองๆเนี่ย เพลี้ยแป้งนะครับ ฉีดไปเนี่ย มองเห็นไหม นี่ครับ ธรรมดาใช้ยาตัวอื่นฉีด มันก็ยังขาวอยู่นะครับ แต่อันนี้ฉีดคือเห็นเนื้อในเลยนะครับ นิดเดียวเอง ของก็ดีจริงๆ ลองอันนี้นะครับ ดูนะครับ อันนี้สีขาวนะครับ นี่คือเพลี้ยแป้งนะครับ เพลี้ยแป้ง มือไม่ค่อยนิ่งนะครับ ลมแรง เดี๋ยวผมลองฉีดดู ครับ เห็นเนื้อในเลยดู ครับ เห็นเนื้อในเลยนะ เห็นเนื้อในเลย แป๊บเดียวเองนะครับ ครับผมครับ มารีวิวให้นะครับ ของก็ดีจริง